สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ
เช้านี้นะคะ เดี๋ยวแม่ขวัญก็จะไปเก็บผักนะคะ เพราะผักตัดได้แล้วนะคะ ไปกันเลยค่ะ
นี่นะครับผักแม่ขวัญ
นี้นะคะเช้านี้นะคะมาเก็บผักกันนะคะ
นี่ก็แก่แล้ว ตัดเลย
อากาศก็ร้อนหน่อยนะคะก็
เดี๋ยวเราก็ปลูกใหม่นะคะ
สลัดหน้าร้อนก็จะปลูกได้ประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่เลยนะคะ มาตัดกันเลยค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราก็เอาไปให้ไก่กินได้ นี่ แก่ แบบนี้เลยนะคะ ข้างล่างก่อนนะคะ
ผักกาดหอมงามมาก
นี่ ข้างล่าง เดี๋ยวเอาไปล้างนะคะ เราไม่ได้ปลูกเยอะนะคะรอบนี้ ปลูกแค่พอกิน เอาไปแค่พอกิน มันก็ตัดได้เนาะ
ใช่มันสูงแล้วนะ
สูงมากอะ
มินิมินิคอสเนี่ยตัดแล้ว
นี่นี่คอสคือกินได้ละ ก็อันนี้ก็
ผักที่เราปลูกนี่ปลอดสารพิษอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกลัว ปลอดภัย ดูผักกาดแก้วนี่ ผักกาดแก้วนี่ก็เก็บได้แล้วใช่ไหมแม่
ได้แล้ว ได้แล้วดูหัวกลมๆสวย
ดูโอ้ย กรอบ นะความกรอบนะ แข็งเป๊กเลย
ปิ๊กเลยแต่วันนี้ยังไม่
มันงามมันงามมาก
ไม่ไม่มันยังไม่เรายังไม่รู้จะไปทำอะไรกิน
เนี่ยมินิคอสนี่แบบ ทำให้ออกหัวเพิ่มอ่ะเนาะดูดิ
อืม
<laughs> ใช่ไหม
แล้วก็แม่ขวัญก็จะ แบ่ง
นี่เราปลูกแล้วปลูกต้นเดียว
ต้นเดียว
ออกหัวเพิ่มนะ สองสามหัว
ด้านนี้ก่อน นี่ ทีนี้คอส อืมอันนี้ก็เก็บไว้ก่อนได้ ตัดไปหมดเลย อีกหัวนึง ไปทำสลัดได้ นี่นะคะก็ปลูกก็ได้กินนะคะนี่ แล้วก็อันที่เหลือเดี๋ยวเอาไว้วันอื่น ผักกาดแก้วเดี๋ยวต้องรอเมนูก่อน ต้องเอาใบใบข้างล่าง ค่อยๆทำนะคะ หันกล้องหน้าค่ะ วันนี้แม่ขวัญก็ลาไปก่อนนะคะ วันนี้เก็บผักไว้นะคะ เอาพอประมาณนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเราเข้ามาตัดกันใหม่นะคะ ต่อไปแม่ขวัญจะปลูกอะไรเพื่อนๆมาติดตามกันนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง Teerek Channel นะคะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ